ขึ้นชื่อว่าเป็นนักกีฬาที่มีแฟนคลับชาวไทยชื่นชอบเยอะมากเลยนะครับสำหรับกาบี้ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติบราซิล ตัวตีหัวเสาหมายเลขสิบนะครับ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก VNL สองพันยี่สิบสี่ รอบ final นะครับ รอบ แปด ทีมสุดท้าย บราซิลก็เข้ารอบเป็นที่หนึ่งในสายนะ ซึ่งจะทำการแข่งขันกับทีมชาติไทยนะครับ โดยซุปเปอร์สตาร์กาบี้ก็เดินทางมาถึงสนามบินที่ประเทศไทย โอ้โห กลองยาวตีต้อนรับเธอกาบี้มาถึงแล้ว สมกับที่แฟนๆชาวไทยรอคอยนะครับ กลองยาวตีสนั่นเลย กาบี้ก็เต้นโชว์แบบอื้อหือแฟนคลับก็กรี๊ดกราดดีใจกันใหญ่ เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานมากนะครับ แอดมินก็จะพาทุกคนไปดูโมเมนต์นี้กัน กาบี้เนี่ยเขา service แฟนคลับได้เป็นอย่างดีนะครับ ยิ้มทักทายแล้วก็วางตัวเป็นเนาะเขาอยู่เป็นอะแล้วก็เตรียมตัวแข่งขัน VNL สองพันยี่สิบสี่ เจอกับประเทศไทยวันที่ ยี่สิบ นี้นะครับ เอ๊ะว่าแต่ว่าคนไทยเนี่ยจะเชียร์ทีมชาติไหนนะระหว่างบราซิลกับไทยเนาะยังไงก็ฝากเชียร์ทีมชาติไทยด้วยนะครับ คาดว่าหลังจากแข่งเสร็จแฟนๆชาวไทยคงแบบอื้อหือซื้อของไปฝากกาบี้กันเพียบเลยส่งท้ายที่สเตียเซียกนะครับ นักวอลเลย์บอลโปแลนด์ก็เต้นเช่นเดียวกัน น่ารักไม่แพ้กาบี้เลยนะครับ